ศักราชล่วงล้ำ หลายขวบค่ำคาวฤดู แต่ผญาตำราครูบ่ห่างหูแฮมฮ้าง บทประพันธ์สรรสร้างเป็นแนวทางมีอิงอ้างอีกคือเก่า ขอต้อนรับอีสานเฮาจ่ายผญามามื้อนี้ หวังเป็นที่ฮักแพงสิหวังแลงอยู่บ่น้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน พบกับรายการผญาพาเพลิน รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยหนุ่มหนามนคนสกลนครโอ๊ตโยธาปีสี่กับ
นี่คือกลปีสามค่ะ
ครับสำหรับมื้อนี้รายการผญาพาเพลิน สินำความรู้เกี่ยวกับผญา มาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ พี่น้องอาจสิเคยสงสัย ว่าผญามีความเป็นมาจังได ว่ารายการนี้จัดขึ้นมาเพื่ออิหยังนะครับ ผญานี่ เป็นการใช้ภาษาของคนอีสาน เป็นการเว้าด้วยคารมคมคายนะครับ และผญาในปัจจุบันนี้กำลังสิหายไป เนื่องจากว่าลูกหลานหรือคนในปัจจุบันบ่ให้ความสนใจแล้ว นะครับ ทางรายการเฮาก็เลยถือโอกาสนี้ ได้นำผญามาเผยแพร่สู่พี่น้อง และให้พี่น้องนำไปเผยแพร่ต่อเพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งผญา ของคนอีสานบ้านเฮานะครับ กะต่อไปนี่สิให้พี่น้องได้พบกับ วิดีโอ
ประวัติความเป็นมาของผญา จารุบุตร เรืองสุวรรณ ได้กล่าวไว้ว่า ผญามีมาตั้งแต่บรรพกาลในหนังสือประชุมพงศาวดารล้านช้าง ปรีชา พิณทอง ได้กล่าวไว้ว่า ผญาเกิดจากชายคนหนึ่ง เห็นอิหยังก็เว้าเป็นคำผญา แต่นักวิชาการผู้ลางคนก็ได้กล่าวไว้ว่า ผญาเกิดจากการเกี้ยวพาราสีของผู้บ่าวผู้สาว และมาจากคำว่าปรัชญา ซึ่งแปลว่าคำคมคำสอน สอดคล้องกับความหมายของผญา จึงเป็นที่มาของประวัตินี้
ครับตอนนี้นะครับ กับผมกับทีมงานผญาพาเพลิน ก็มานั่งพักเพื่อที่สิออกเดินทางไปบ้านโคกหินนะครับไปพบกับปาดหรือที่รู้จักกันว่าแม่วันดีนะครับเป็นปาดของผญาครับตามมาเลยครับ ครับตอนนี้เฮาก็อยู่หน้าบ้านของปาดนะครับของคุณแม่วันดีครับเฮาสิไปพบปาดกันนะครับบัดนี้ ครับ แม่วันดีอยู่บ่น้อครับน้อ
โอ้ผู้ใดล่ะหิมาล่ะหิมา
ครับ
อยู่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 หิมาหิมา
สวัสดีครับ
เออสวัสดีสวัสด
ครับ
ี
นี่คือปาดของเรานะครับคุณแม่วันดีครับก็คือเราจะมาขอความรู้จากคุณแม่วันดีนะวันนี้เรื่องผญาครับ
โอ้สิมาเว้าเลี้ยงพญาสิมาขอพญา
ครับผม
เอาเชิญเชิญเชิญไปนั่งตานั่งนั่งตามสำบาย
โอเค ครับ แม่ครับ แม่เป็นหยังคือได้รู้จักกับผญา
โอ้ ตอนนั้นย่างลำ
ครับ
เลยไปนอนอยู่บ้านห้วยโบง อำเภอโนนสัง
ครับ
ผู้บ่าวก็เลยมาปลุกสาวแขก ก็เลยรู้จักผญา
ครับ ครับคำถามต่อไปนะครับแม่ ผญาเกิดจากอิหยังครับ
เกิดจากบั้น
บั้น
บั้นคือบั้นออนซอน
ครับ
ความสิว่าต่อไปนี่คือบั้นออนซอน
ครับ
ออนซอนเด้ ออนซอนแขหางยาวยาวสังบ่ได้ฮ้องนั่ง บัดกระต่ายกระแตหางกอมกอมสังมาได้นั่งฮ้อง นี่คือบั้นออนซอน
พวกผมอยากสิรู้ว่าผญานี่มีจักประเภทครับแม่ อยากให้แม่ลองสอนนะครับ ว่ามันมีจักประเภท
โอ้ ผญานี่ก็หลายประเภท แต่ส่วนมากเพิ่นก็สิใช้แต่คำสอน
ครับ
อวยพร
อืม
อยู่ในกลุ่มหนุ่มสาวก็คือเกี้ยว
ครับผม
กับปลูกสาวแขกมันสิเป็นสี่บั้นเนาะ
ครับ
ตุ้งตุยเขินจั่งซี้ก็หลายคือกัน แต่ว่าเราก็สรุปว่าเอาแค่สี่อันก็พอ
ครับผม ครับเรื่องต่อไปนะครับก็คืออยากถามว่าภาษาที่นักศึกษาหรือว่าคนทั่วไปใช้กันในปัจจุบันนี้สามารถเอามาแต่งเป็นผญาได้บ่ครับ
บ่
บ่ได้
มันเป็นคำห้วนห้วน
เพราะว่า อ๋อ มันเป็นคำ
มันเป็นคำจั่ง ตั้งแต่สะกดในภาษาไทยยังบ่ได้เลย
ครับผม
มัน มันสิมาลงใส่ภาษาฮอนกฮูก
ครับ
ของเราบ่ได้ สระเอีย สระเอียบ่ได้เลย
อืม ครับ อั่น คำถามต่อไปครับว่าอยากถามแม่ว่า เอ้ย อยากให้แม่ลองแต่งผญาที่แต่งสดสดเลยนะครับว่า สมมุติลูกลูกมายามจั่งซี้แม่สิแต่งผญาต้อนรับว่าจั่งใดจั่งซี้นะ
โอ้ คันเห็นลูกหลานลงรถแม่นบ่
ครับผม
เออ ทักทายเจ้ามาแต่ไสล่ะลูกแม่ เจ้ามาฮอดหม้องนี้มาแพ้แต่ไส จุดประสงค์เจ้ามีหยังจั่งดั้นฮอด เขียวมื่นมื้อมาพี้เพื่อประสงค์หยังน้อ
ครับ
นี่เด้
หมู่เว้านะ
บัดนี้เอาเว้า
<laughs> บอกตามสิครับแม่
หล่าเอ้ย จบจั่งเจ้า งามจั่งเจ้า
ลาเอ้ยจบ
เขาอวยหน้าใส่ผู้สาวแหน่แม่
<laughs> สาวตัวนี้
สวยเลย
<laughs> อันไหนอันไหนเอาครับแม่
ผู้สาวก็ต้องนั่งจั่งซี้เดะ
ขออีก
ผู้สาวเขาสินั่งสิผิดประเพณี
เอาเดี๋ยวตามนี้ถือให้ ตามไปพูด
โทษนะ
เออ
ครับ
นั่งนี่ก็เอิ้นว่านั่งพับเพียบ
ครับ
เออ หล่าเอ้ย จบจั่งเจ้า งามจั่งเจ้า ไผเด้ปั้นหล่อ
ลาเอ้ยจบจังเจ้างามจังเจ้าผู้ใดปั่นรอ
ไผเด้
ไผไผเด้ปั่นรอเดี๋ยวแม่
เออ ไปหล่าเอ้ย จบจั่งเจ้า งามจั่งเจ้า ไผเด้ปั้นหล่อ
ครับลาเอ้ยอันใดครับ
จบ
จบจังเจ้างามจังเจ้า
เออ ไผเด้ปั้นหล่อหล่อ
ไผเด้ปั่นรอ
หรือแม่นพ่อเจ้าหล่อ
หรือแม่นพ่อเจ้าหล่อ
หรือแม่นแม่เจ้าปั้น
หรือแม่นแม่เจ้าปั้น
คืนนั้นบ่ได้นอนซื่อใดน้อ
คืนนั้นบ่ได้นอนซื่อใดน้อ
โอ้ยอ้ายเอ้ย
โอ้ยอ้ายเอ้ย
อย่ามาตีแถลงเว้า
อย่ามาตีแถลงเว้า
เอาเลามาจักตอก
เอาเลามาจักตอก
บ่แม่นเสี้ยสาดอ้อยกินได้ก็บ่หวานดอก
บ่แม่นเชื้อชาติอ้อย กินได้ก็
เสี้ยสาดเดะบ่แม่นเชื้อเดะ
เชียชาติได้
เออ สาดอ้อย
ชาติอ้อย
กินได้ก็บ่หวานดอก
กินได้ก็บ่หวานดอก
อย่ามาตีกะ อย่ามา อย่ามาญ้องก็ช่างเถาะ
อย่ามาญ้องก็ช่างเถาะ
ก็อยากรู้ว่าแม่อยากให้กลุ่มของพวกหนูเนี่ยอนุรักษ์ผญายังไง
คืออยากให้เว้ากับกลุ่ม กลุ่มสถานศึกษานี่ รุ่นใหม่นี่ บ่สถานศึกษาก็ได้ล่ะ ไปทำงานแล้วก็ยังเอิ้นคนรุ่นใหม่อยู่แม่นบ่ เออ ให้ ให้อนุรักษ์ความเว้าเก่าเก่าไว้นำแหน่ ประเพณีฮีตคองให้มันยังไว้ในใจของลูกของหลาน บัดนี้คันมี มีโอกาสจัดกิจกรรมก็อยากให้เว้าแทรกเข้าไป ของเก่า ให้
ครับวันนี้ก็ทางรายการผญาพาเพลินนะครับก็ได้ความรู้มากมายนะครับ จากคุณแม่วันดีก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับ
เออ นำไปใช้ตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแรง
ครับ ครับผม
จัดรายการให้คนมัก จัดรายการให้คนคิดฮอด
ครับ
แต่มื้อนี้วันนี้
ครับ
ให้โยโย่ยิ่งยิ่ง นึกอิหยังก็ให้ได้สมหมู่เจ้าปรารถนาเด้อล่ะเด้อ
ครับขอบคุณครับ